มาดูวิธีการใส่โลโก้แบรนด์ดังลงใน Canva โดยไม่ต้อง Search Google กันครับ กดไปที่เครื่องหมายบวก แล้วเลือกที่ Element จากนั้นในช่อง Search นะครับ ลองค้นหาดูอย่างเช่นหา Adidas Logo ปรากฏว่าหาโลโก้ Adidas ไม่เจอครับ ผมไปคลิกที่ See All ก็ยังไม่เจอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วใน Element เนี่ยจะหาโลโก้ไม่เจอ เนื่องจากเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ ลองไปหาจาก Photo ก็ไม่เจออีก แนะนำให้ลองใช้วิธีนี้ดูครับ ให้ไปที่ Apps ซึ่งเปรียบเสมือน App Store ของ Canva นั่นเอง แล้วค้นหาคำว่า Brand Fetch พอเจอแล้วก็กดเข้าไปเลย ในช่องด้านบนเราก็พิมพ์ชื่อของโลโก้ที่ต้องการ ลองหา Adidas เหมือนเดิมนะครับ กดเลือกโลโก้ที่เราต้องการได้เลย เท่านี้เราก็จะได้โลโก้มาแล้วครับ แต่อย่านำโลโก้ไปติดบนสินค้าของเรานะครับ เพราะจะผิดลิขสิทธิ์